สะสางคืออะไรทำไปเพื่ออะไรลดความสูญเปล่า จากกระบวนการทำงานที่มันไม่เกิดมูลค่าจดไปนะครับสองตัวที่หนึ่งครับทำไปเพื่อลดความสูญเปล่าจากกระบวนการทำงานที่มันไม่เกิดมูลค่า มีอยู่4ตัวเท่านั้น4ตัวเท่านั้นตัวแรกเลยคือสำรวจนะครับว่าระบบงานของท่านสิ่งของของท่านมีอะไรบ้างที่ใช้ได้ นะครับใช้ได้กับ ต้องทิ้ง หรือไม่จำเป็น สำรวจก่อน นะครับอันที่สองก็แยกสำรวจแล้วก็แยก ถ้าใช้ได้ก็เอาไป ใช้ นะ ถ้าใช้ได้ให้เอาไปใช้ แยกนะครับอันนี้อยู่หัวข้อแยกนะแยกถ้าใช้ได้ให้เอาไป ใช้ ถ้าใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้มันจะมีอยู่ประมาณ2ลักษณะ อย่างแรกเลยถ้าใช้ไม่ได้ ท่านดูครับว่าไอ้สิ่งนั้นมันจำเป็นต่อฝ่ายอื่นๆหรือไม่ ถ้าจำเป็นติดบอร์ดหรือส่งเมลไปบอกว่าเรามีของตัวนี้เนี่ย มันจะจำเป็นต่อใครได้บ้างถ้าจำเป็นต่อใครก็ มาเอา สำรวจแยก นะครับแต่ถ้าสมมติว่ามัน ให้คนอื่นแล้วแล้วเขาไม่จำเป็นครับผม บอกไม่ชัดนะฟังผมก็ได้ฟังผมนะฟังผมถ้าใครฟังไม่ชัดบอกผมฟังผมก็ได้นะครับอันแรกคือสำรวจเนาะสำรวจจำไว้จดไว้สำรวจอันที่สองคือ แยก แยกนะ แยก ถ้าใช้ได้เอามาใช้ถ้าจำเป็นต่อคนอื่นเอาไว้ให้เขา แต่ถ้ามันไม่จำเป็น นะครับถ้ามันขายได้ พอสารขจัดส่วนเกินแล้วขจัดส่วนเกินแล้ว ถ้ามันขายได้ให้เอาไป ขาย เข้าใจนะ ถ้ามันขายได้ให้เอาไปขายแต่ถ้ามันขายไม่ได้ ให้เอาไป ทิ้ง เข้าใจนะ สำรวจแยก นะครับขจัดส่วนเกินก็คือเอาไปทิ้งหรือเอาไปขายแต่บางคนไม่เอาไปทิ้งเอาไปบริจาคก็ได้ แล้วตัวที่สี่ก็คือ ถ้าเราสำรวจออกมาแล้วมันยังมีส่วนที่ต้องเพิ่มเติมก็ต้องซื้อมาเพิ่ม นะครับให้มันเกิดความพอดีในการทำงาน เข้าใจนะครับสำรวจแยกนะครับสำรวจแยกถ้าจะส่วนเกินแล้วก็เพิ่มส่วนที่ ขาดหายไป เมื่อเวลาเราแยกของแล้วมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจ เขาเรียกว่าของอะไรครับทุกท่าน เมื่อเราแยกของออกมาแล้วมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่มันอยู่ในใจ มันจะคือของอะไร ถ้าเราแยกของได้บ้างถ้าแยกเฮ้ยไอ้นี่ก็ เสียดายใช่ไหมครับ ถูกไหมโอ้เสียดายเสียดายเสียดายสรุปทุกอย่างเสียดายทุกชิ้น นะครับเสียดายทุกชิ้นเอาง่ายๆเลยของที่ไม่ได้ใช้เกินกว่า1ปีนะครับของที่ไม่ได้ใช้เกินกว่า1ปีนั่นหมายความว่าของสิ่งนั้นมันคือของที่มันไม่จำเป็นนะเกินกว่า1ปี ของที่มันเป็นของส่วนตัวนะครับแต่บางอย่างมันอาจจะเป็นตามระบบของคุณภาพ ของคุณภาพก็คือ3ปีหรือ5ปีหรือ10ปีนั่นว่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ของส่วนตัวของท่านไม่ได้ใช้เกินกว่า1ปีนั่นหมายความว่า มันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับท่านแล้วมันอาจจะจำเป็นต่อใครครับ คนอื่นหรือหน่วยงานอื่นๆถ้าเจอของที่มันไม่แน่ใจ ถ้าเจอของที่มันไม่แน่ใจนะครับให้ท่านดูตามป้ายนี้เลยครับถ้าดูของที่มันไม่แน่ใจให้ติดเป็นป้ายแดงหรือป้ายบ่งชี้เอาไว้ เข้าใจนะ ถ้าท่านเจอของที่มันไม่แน่ใจให้เราติดเป็นป้าย บ่งชี้ หรือป้ายแดงเอาไว้ แล้วป้ายแดงพวกนี้ก็ต้องบอกวันที่ใช้หรือวันที่ ทิ้งด้วย เพราะของสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นของที่มันไม่แน่ใจ เข้าใจนะครับนี่คือส่วนที่เราจะต้องดูว่าอะไรบ้างที่จำเป็นอะไรบ้างที่มัน ไม่จำเป็น แต่ป้ายแดงนะครับอย่าไปติดไว้ที่ คน เข้าใจนะ ท่านกลับมาบ้านเอาป้ายแดงไปติดไว้ที่ภรรยา ฉัน เธอไม่แน่ใจเพราะฉันไม่ได้ใช้ของเธอมา ปีหนึ่ง2 ปีนะไม่รู้ว่าเธอจะใช่หรือไม่ใช่ ผู้หญิงก็เช่นกันเอาป้ายไปติดไว้ที่สามี เธอหมดโปรโมชั่นแล้ว ติดไปเลยไม่รู้ว่าฉันจะได้เธอใช้เธอเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เราอยู่กับครอบครัวเราจะหมดโปรโมชั่นกันกี่ปีครับ กี่ปีถามผู้หญิงก่อนเราหมดโปรโมชั่นกี่ปีครับ ส่วนใหญ่เราแต่งงานกันไปโปรโมชั่นจะอยู่กันประมาณ2 ปี ผู้หญิงจะทำทุกอย่างหุงข้าวซักผ้าล้างจานถูบ้านให้ผู้ชายตายใจ แล้วหลังจาก2 ปีหน้าที่จะเปลี่ยนไป หุงข้าวล้างจานซักผ้าจะเป็นของใคร สามี สามีพอสามีเถียงผู้หญิงบอกอย่าเถียงเลยผู้ชายตกใจไม่กล้าเถียงแล้วนะนี่คือสิ่งที่เรา อยู่กันครอบครัวนะครับแต่ถ้าเจอของที่มันไม่แน่ใจนะครับให้เราติดอะไรครับ ติดอะไร ติดอะไร ติดป้ายแดงเอาไว้ แต่ถ้าเราขับรถเจอไฟเขียวคือ ไป ถ้าไฟเหลืองคือต้องชะลอ แต่ถ้าไฟแดงคือต้อง หยุด แต่โดยทั่วไป เขียวคือ ไป นะ มันมีด้วยเหรอ เขียวคือ หยุด มันมีด้วยเหรอเขียวคือหยุดนะเขียวคือไป เหลือง120แต่ถ้าแดงคือ บางคน150อันนั้นคือวิธีการที่ผิดนะครับ เหลืองคือต้องชะลอพร้อมที่จะหยุดแต่ถ้าเป็นแดงคือต้อง หยุดโดยทันที นะนี่คือเรื่องของสี นะครับสองตัวที่หนึ่งจะมีประมาณนี้ ทำไปเพื่อลดความสูญเปล่าตอบดังๆพร้อมกันสะสางเราทำไปเพื่ออะไรครับ และเหลือแต่สิ่งของที่ จำเป็นณ จุดปฏิบัติงานอะไรที่จำเป็นควรต้องอยู่ณ จุดปฏิบัติงาน เข้าใจนะครับมีอยู่สี่ขั้นตอนผมจะสุ่มถามทีละคนถ้าตอบได้รับรางวัลตอบไม่ได้ก็รับรางวัลเช่นกัน สุ่มทีละคนทางนี้ครับยืนขึ้น ยืนขึ้นครับ คุณอะไรครับ คุณแป้งเชิญด้านหน้าครับเชิญด้านหน้าครับ กราบเรียนเชิญ กราบนมัสการ คุณแป้งครับมีอยู่สี่ขั้นตอนคืออะไรบ้าง สำรวจปรบมือให้คุณแป้งหน่อยรับรางวัลมากินกับกาแฟ คุณเยือนครับคุณเยือนยืนขึ้น คุณเยี่ยมมาไหมครับ เยี่ยมเยือน ตัวที่สองคืออะไรสำรวจแล้ว สำรวจแล้วก็ สำรวจแล้วก็เก็บกวาดเจริญพร นั่งลงเลย สำรวจแล้วก็เก็บกวาดเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากสำรวจแล้วก็ แยกสิครับรออะไร แยกก่อนอย่าเพิ่งเก็บกวาดมันอยู่สองตัวที่สามแยกนะอันที่สามคุณ บุญทันยืนขึ้นครับยืนขึ้น ขณะส่วนเกินไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอตอบเลยทันทีปรบมือ เยี่ยมมากโอ้ไม่ธรรมดา คุณ พงษ์ ยืนขึ้นครับคุณพงษ์ นะ คุณพงษ์ครับอันที่สี่คือ ถ้าตอบไม่ได้เราก็มีรางวัลให้ ง่ายๆแค่นั้นไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่รู้ใช่ไหมครับ ไม่รู้เลย เพื่อนๆช่วย พงษ์อย่าเพิ่งขึ้นครับซอ ขอซอ ตอบได้ไหมครับ ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพิ่มส่วนที่ขาดหายไปครับปรบมือ รับรางวัลรับรางวัลนะครับนะ ก็ส่วนนี้ครับ ทบทวนนะสำหรับสอหนึ่งสอหนึ่งคือ สอหนึ่งคืออะไร สหนึ่งคือ สะสางตอบดังๆสหนึ่งคือ เอาให้ดังกว่านี้250คนต้องดังสหนึ่งคือ เยี่ยมมากครับขั้นตอนที่หนึ่งคือ เยี่ยมมากครับอันที่สองคือ เยี่ยมมากครับอันที่สามคือ ขจัดส่วนเกิน แอคโคจะมาหู อันที่สี่คือ เพิ่มส่วนที่ขาดหายไป ถ้าเจอของที่มันไม่แน่ใจหรือของที่เราคิดว่าเสียดายต้องติดอะไร เยี่ยมเยือนเยี่ยมมาก เยี่ยมเยือนเยี่ยมมากนะติดป้ายแดงเอาไว้แล้วมันจะเหลือในสิ่งของที่จำเป็นผมเพิ่มที่หนึ่งนะครับทำไมถึงต้องติดป้ายแดงเอาไว้เวลากรรมการเดินเข้ามา เฮ้ย ไอ้นี่คืออะไร เฮ้ยผมไม่แน่ใจไอ้นี่มันคืออะไรคุณวางของอย่างนี้ไว้อย่างไร มันไม่มีอะไรครับ ป้ายแดงเอาไว้เพราะมันวางอะไรผิดที่ผิดทางพอเข้าใจนะ เราผ่านไปแล้วหนึ่งสองเดี๋ยวเราไป เบรกกันก่อนนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง เดี๋ยวก่อนโอ้ดีใจอะไรกันขนาดนั้น โอ้ดีใจมาก ผมถือว่ายินดีมากนะครับ เอาปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง เอาเรากำลังสบายอยู่ออกท่าทาง เยือนยืนขึ้น เยือนอยู่ใกล้ผมมากที่สุดนะครับถือว่าเป็นผู้ที่จะนำทุกท่านไปเบรกถ้าเยือนทำได้ถูกต้องก็จะไปเบรกนะครับ
หากเรากำลังสบายจงออกท่าทาง
แม่เยือนทำได้เต็มที่เอาใหม่ครับหากเรากำลังสบายจะบอกท่าทาง ทำมือซ้ายหากเรากำลังสบายจะออกท่าทาง เยี่ยมมากหากเรากำลังสบายจะออกท่าทาง เยือนครับเยือนกับพอยืนนั่งเยือนลง เยือนถึงกระโปรงเลยทีเดียวเดี๋ยวเราเบรก10เท่าไหร่ฮะ15หรือ10นาที10นาทีทุกคนยืนขึ้นครับแล้วก็นวดเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าครับนวดเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมครับ3 2 1เอ้าเมื่อจะจ้าเพื่อนจ๋าต้องทำท่าอย่างนี้นี้นวดแล้วสบายใจดีนวดแล้วสบายใจดีดีดีสบายใจจังดีดีสบายใจจังจับข้างหลังจับข้างหลัง จับข้างหลังเพื่อนเมื่อจะจ้าเพื่อนจ๋าต้องทำท่าอย่างนี้นี้นวดแล้วสบายใจดีนวดแล้วสบายใจดีดีดีสบายใจจังดีดีสบายใจจัง10 นาทีกลุ่มไหนมาช้าที่สุดทำโทษทั้งกลุ่มนะครับเชิญครับ ไปเชิญ